โอเคจะเริ่มยัง เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้เรามาดูสินค้าของเรากันนะครับผม วันนี้นายแบบของผมไปโรงเรียนครับ อืม ผมต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะครับ อันนี้เป็น อ่าคอม้า d-max นะครับ เป็น d-max สองศูนย์ศูนย์ห้า อ่าจนถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ d-max ตัวเตี้ยนะครับ เป็นความสูงที่ เจ็ด นิ้วนะฮะอ่า ก็ วันนี้ให้เพื่อนๆชมว่า ทั้งหมดของชุดยกมีอะไรบ้างนะครับ พอมาซ้ายขวานะครับสายอ่อนเบรกสามเส้นนะครับ ชุดต่อเพลากลางนะครับ ก็งานเนียบๆแล้วก็ น็อตเป็นน็อตกันคายให้ด้วยนะครับ เราก็ชุดเทิร์นเพลา ชุดเทิร์นเพลานี้จับขันน็อตล็อกได้เลยนะครับ แล้วสแลกสี่ตัวให้ไปด้วยนะครับ ชุดรัดแหนบ นะฮะรัด อ่านะครับ แล้วก็ วันนี้ ทำไมต้องเป็นเจ็ดนิ้วครับที่เพื่อนๆชมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เจ็ดนิ้วนะครับ เจ็ดนิ้วนี้ ชุดนี้ ตัวรับลูกปืนนะฮะเข้ามาใกล้ๆเลย ตัวนี้เป็นตัวรับลูกปืนนะครับด้วยความแกนรับลูกปืนเนี่ยจะขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันก็จะให้ความแข็งแรงนี้ไม่พอนะครับด้วยจุดยึดลูกหมากมันอยู่ตรงนี้พอดีนะครับถ้าจะมาขี่กันอยู่ตรงนี้ จุดยึดที่ลูกหมากเนี่ยจะมีน้อยเกินไปนะครับก็ ก็จำเป็นจะต้องเป็นเจ็ดนิ้วนะครับ งานเนียบๆนะครับเหล็กหนาๆรับประกันสิบปีครับเพื่อนๆอืมนะฮะ โอเคงานเนียบๆของ handmade ครับเป็นชุดยกสำเร็จรูปนะฮะ จับขันน็อตกรึบครับนะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆครับขอบ